สวัสดีครับวันนี้พามาสาธิตวิธีการต่อลูกลอยให้กับปั๊มน้ำแฮนดูโรนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกลอยแบบสามสายนะครับ สามสายแบบนี้เขาจะมีตัวตุ้มถ่วงให้ด้วยนะครับ ตุ้มถ่วงตัวนี้ให้เราเอาใส่สายไฟไว้แล้วก็อาจจะหย่อนลงมาที่กลางๆแท้งนะครับ ให้เป็นการถ่วง ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นลูกลอยที่จะ ไปสั่งงานที่ตัวปั๊ม นะครับสั่งงานยังไงนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับตอนนี้ก็คือสมมุติว่าตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันเต็มมาอย่างนี้แล้วนะครับ หน้าจอจะแสดง พี ห้าสิบเอ็ด นะครับสมมุติว่าน้ำลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆจนถึงระดับน้ำต่ำนะครับ ปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับแสดง แรงดันนะครับของ solar cell นะครับ น้ำก็จะ ปั๊มขึ้นแท้งนะครับ ตอนนี้คือน้ำลดนะครับ น้ำลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตุ้มถ่วงนะครับ ปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับปั๊มน้ำ แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่พอดีปั๊มน้ำขึ้นถังอยู่นะครับจะให้ดูว่าน้ำมัน ล้น ถังนะครับ อ่า ตอนนี้น้ำล้นถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปั๊มน้ำทำงานปกติ นะครับ สมมุติว่าเราเอาลูกลอยไปไว้ที่ปั๊มนะครับมันก็จะขึ้นตามระดับน้ำ อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง ระดับสูงนะครับอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ ปึ๊บปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับตอนนี้ ปั๊มหยุดแล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็จะแสดง พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ วิธีการต่อนะครับ ตัวลูกลอยจะมีสายมาสามเส้นนะครับก็คือสี ฟ้าสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ สีดำจะเป็น common นะครับสีดำให้มาต่อเข้ากับขา common ตรงนี้นะครับ สีฟ้าจะเป็นขา ที แอล นะครับ ส่วนสีน้ำตาลก็เป็นขา ที เอช นะครับ ก็มีสามเส้นอย่างนี้นะครับ ย้ำนะครับสีดำเป็น common สีฟ้าเป็น ที แอล สีน้ำตาลเป็น ที เอช นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของน้ำเต็มแท้ง แล้วตัดนะครับพอน้ำลดให้ปั๊มทำงานนะครับสมมุติตอนนี้ผมวางลงนะครับก็คือน้ำลด ตัวปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับ ปกติ พอปั๊มทำงานนะ น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถ่วงไว้ที่ถังนะครับ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ สังเกต ก็จะเป็น พี ห้าหนึ่ง นะครับ อย่างนี้ นะครับ โอเค สนใจสั่งซื้อตัวลูกลอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยผ่าน Lazada นะครับ โอเค ขอบคุณครับ